สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับปุ้มปุ้ยฟรีสไตล์ วันนี้มาหาซื้อน้ำมันเครื่องเก่า ก็ติดต่อมาครับตามบ่อทรายนะครับ โน่นนะครับ บ่อทราย เพิ่งได้เจ้าหนึ่งนะครับอีกเจ้าหนึ่ง มีทั้งบ่อทรายทั้งโรงโม่หิน
ของเสียงนี่
โอ้ ฝุ่นเยอะครับวันนี้ ไปเรื่อยครับ ตอนดูดน้ำมันครับมาให้ถ่ายนะครับ เขาสงวนลิขสิทธิ์ไว้ แม่นี่มาน้องดาว
แมน
ไปครับ หากินลำบากเนาะมื่อนี้ นี่นะครับบ่อทราย โดดเอาตรงนี้ครับเมื่อกี้นี้ ไปเรื่อยครับ ไต่เขากันไปเรื่อย นี่ครับที่เขาดูดเสร็จก็จะเป็นอ่างแบบนี้นะครับ เลี้ยงปลาได้เลย ลึกนะครับ ไม่ใช่ไม่ลึกนะครับลึกนะครับ ก็เลี้ยวสายดาวตรงไปบ่
นี่ไปน้ำนี่
โอ้มันเป็นตาหยาดเนี่ย สุดทางหมดแล้ววะ ไต่เขาไปเรื่อยครับนู่น ที่เราโดด ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับ โอ้ ฝุ่นเยอะมากเลย ไปครับไปเรื่อยครับ ฝุ่นตลบอบอวนเลย โอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวเราไปถามดูนะครับ เผื่อเขามีเก็บไว้ รถบรรทุกก็มาเอาทรายนะครับ ฝุ่นตลบอบอวน เดี๋ยวเราไปถามดูครับ ลองน้ำลงไปถามนะครับ จะได้หรือเปล่า เขามีไหม เนี่ยนะครับ รถมาเอาแล้วครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆ ครับ หลายเจ้านะครับ โซนนี้มีหลายเจ้า ใครมีก็ติดต่อเข้ามานะครับ น้ำมันเครื่องเก่า 0875529272 นี่อีกเบอร์หนึ่ง 0626482627 นะครับ ไปกันเรื่อยๆ ครับ โอ้โห ทางขรุขระมากเลยครับ โอ้ น้ำปีนมันเหรอ <laughs> นะครับ ไปครับ โอเคครับ คลิปนี้มาแค่นี้ก่อนครับ ถ่ายบรรยากาศทางเข้าให้ดู เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ